สวัสดีครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ วันนี้พามาดู ลักษณะที่เป็น ขนมนะครับ อย่างคนกรุงเทพจะเรียกอันนี้ว่าปาท่องโก๋นะฮะ แต่ว่ามีคนสันนิษฐานกันว่าที่กรุงเทพเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเขา เวลาหาบมาแล้ว มันจะมีขนมอย่างเงี้ยนะฮะจะเรียกที่ตรังจะเรียกปาตั้งโกนะฮะ มีที่ตรงเมนูนะครับเขาเขียนว่าขนมขึ้นนะฮะ โทษนะครับขอ ขนมขึ้นแล้วก็สะกดว่าปลาตั้งโกนะฮะปลาตั้งโก ส่วนปาท่องโก๋เขาจะเขียนอีกตัว นะฮะ ก็ คือมีคนสันนิษฐานว่า เมื่อก่อนพอหามาขายอันนี้จะอยู่ในหม้ออยู่ในลังถึงนะครับก็เลยไม่เห็นเลยนึกถึงว่าอันนี้เนี่ยคือปาท่องโก๋แต่ที่ที่ตรังเรียกจะโก้ย นะฮะแล้วก็อันนี้เรียกปาตั้งโกนะฮะก็คือปลาปาท่องโก๋นะครับ ทีนี้ผมเคยไปเจอที่เวียดนามเนี่ยก็เรียกแบบเดียวกันเหมือนกับที่ตรังนะครับ ก็คือเรียกไอ้ขนมอย่างเงี้ยที่เป็นเหมือนคล้ายๆถ้วยฟูอะไรขนมฟูเนี่ยนะฮะ ว่า ปาท่องโก๋นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผม ก็ ไม่ทราบนะครับแต่ว่าอันนี้น่าจะเป็น ปาท่องโก๋แต่เดิมนะและอันนี้เนี่ยคือจะโก้ยนะ แต่ว่าที่กรุงเทพเราจะเรียกปาท่อง